นนกุลเปิดใจครั้งแรกหลังสูญเสียคุณแม่เพ็กแฮสันตินธรกุล เผยอาการป่วย และวินาทีสุดท้ายของการจากลาขอบคุณแอฟเป็นทุกอย่างให้จริงๆ วันนี้ 9 มิถุนายน พิธีสวดพระอภิธรรมคุณแม่เพ็กแฮสันตินธรกุล คุณแม่ของพระเอกนนกุลชานนท์ที่วันนี้เป็นการสวดคืนสุดท้ายมีบุคคลทั้งใน และนอกวงการเดินทางมาร่วมไว้อาลัย และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นในทุกๆวัน และล่าสุดนนกุลได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกหลังสูญเสียคุณแม่เพ็กแฮโดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่า อาการคุณแม่เหมือนทุกคนได้เห็นโพสต์เลยครับคุณแม่เป็นมะเร็งเป็น10 ปีแล้ว แต่ก็ใช้ชีวิตได้ปกติมาเรื่อยๆยังหัวเราะทานอาหารได้ปกติ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างกระทันหัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียด เพราะว่าผลชันสูตรยังไม่ออกแต่ว่าวันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการอาเจียน และมีเลือดปนค่อนข้างเยอะ ก็เลยพาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลแล้วสัญญาณชีพจรก็หายไป ก็เหมือนกับปั๊มแล้วก็มีชีพจรขึ้นมา แล้วก็ปั๊มอีก สุดท้ายเหมือนชีพจรไม่เต้นเกิน 30 นาทีคุณหมอก็เลยบอกว่าต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้ก็เลยจบที่ตรงนั้น อาการบ่งชี้ของคุณแม่ เพราะตัวผมหรือครอบครัวไม่ใช่หมอไม่แน่ใจเหมือนกัน โดยทั่วไปทุกๆวันคุณแม่จะมีอาการอาอยู่บ้างอยู่แล้ว เรื่อยๆแต่ว่าวันเกิดเหตุที่จะมีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนเยอะเป็นครั้งแรก และเราก็ไม่เคยเห็นอาการนี้มาก่อน ระยะเวลาไปโรงพยาบาลส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้น ส่วนข้อความไลน์อันนั้นเป็นของคุณพ่อครับไม่ใช่ไลน์ของผมตอนนั้น คุณพ่อน่าจะอยู่บ้านส่วนผมเพิ่งเสร็จจากงานอีเวนต์ในช่วงเวลานั้นคำว่าดูแลครอบครัวว่าผมยังถึงขั้นดูแล แต่ว่าเป็นเรื่องของการจัดงานเอาสิ่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปก่อนครับแล้ว เดี๋ยวจะไปเศร้ายังไงเดี๋ยวปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจที่มาร่วมบุญเยอะแยะมากมาย และขอบคุณทางพี่แอฟ และครอบครัวด้วยจริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆเลยทำให้งานราบรื่นกว่าทุกอย่างที่คิดเยอะเลยอันหนึ่งในวันพรุ่งนี้ 10 มิถุนายน ครอบครัวได้กำหนดพิธีฌาปนกิจณเมรุวัดธาตุทองพระอารามหลวงช่วงเวลา 17 นาฬิกา